เช้านี้ที่หมอชิ
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลในห้วงครบรอบ เก้า ปีรัฐประหารก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็ได้นำสารคดีรัฐประหาร
ค่ะ
ห้าเจ็ด เสี้ยววินาทีปลายกระบอกปืนจ่อหัวประชาชนมาเผยแพร่อีกครั้งนะครับเมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยนำสารคดีความยาว สิบแปด นาทีมาเผยแพร่ในเพจพร้อมระบุว่าขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาร่วมทบทวนและรับชมสารคดีเหตุการณ์ณวันนั้นกันอีกครั้งซึ่งสารคดีชิ้นนี้เคยเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเนื้อหาภายในสารคดีเล่าย้อนเหตุการณ์ขณะที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองจากนั้นนะครับแกนนำพรรคเพื่อไทยยกตัวอย่างเช่นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคนายชัยเกษมนิติสิริว่าที่สสบัญชีรายชื่อซึ่งในขณะนั้นทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับเล่าเหตุการณ์ขณะเผชิญหน้าผู้นำกองทัพในวันรัฐประหารและต่อมาหลายคนถูกควบคุมตัวส่วนนักวิชาการอย่างศาสตราจารย์ดอกเตอร์พวงทองภัควัครพันธ์ จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชี้ให้เห็นนะครับว่าการรัฐประหารทำให้ประเทศนั้นเสียโอกาสทุกด้านทุกมิติเป็นการกระทำที่ไม่คำนึงถึงประชาชนนะครับ นี่เขานำมาฉายอีกทีหนึ่งนะฮะ
อ่านี่นะคะเมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้วมีตัวอย่างสักนิดไหมคะทีมงาน อ่านี่นะคะ
เสื้อแดงคือเราเราทำเรื่องเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงปีห้าสามด้วยใช่ไหมคะแล้วเราเห็นว่าพวกเขาเนี่ย เป็นเหยื่อของความอยุติธรรมเยอะมากรวมถึงคดีความที่เกี่ยวกับพวกเขาหลายคดีเองเราก็คิดว่ามันก็ไม่แฟร์ความไม่ชอบธรรมอีกฝ่ายนึงมันเยอะมากซะจนแบบ คือถ้าเทียบกับระดับของการความผิดพลาดเนี่ยมัน หรือความผิดเนี่ยมันต่างกันอย่างเทียบกันไม่ได้
พี่น้องประชาชนเสียโอกาส ทุกด้านเลยทุกด้านเลยทุกมิติ สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย โอกาสที่พี่น้องประชาชนสูญเสียไปเนี่ยเยอะมากโอกาสที่เราจะยืนขึ้นมาระดับแนวหน้าของอาเซียนเนี่ยนะ แม้กระทั่งในเอเชียเนี่ย มันหายไปหมดเลย
การรัฐประหารเนี่ยนะมันมันกระทบต่อทุกคนแน่นอน เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองนี่ก็ถูกกระทบแน่นอนอยู่แล้ว นะเพราะเวลาที่ที่มีการรัฐประหารแล้วมันมีอำนาจ อำนาจที่ไม่ได้อยู่ในใต้กฎหมาย
อ่า
ผลักดันให้
เอาล่ะเมื่อวานก็เป็นวันครบรอบ
ครับ
เก้า ปีของการรัฐประหาร
ครับ
ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับผม
นะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต